โอ้ต้องเอาน็อตจับเนาะ
เออ
เขาคิดว่าเล็กตะปูตอกใช่ด้วย
แม่น
เล็กตะปูตอกบ่ได้มันแตกเนาะซี่เพิ่นว่าเอวนี่คือเอาต่ำแต่เพิ่นตั้งอยากได้ต่ำบ่
แต่มีเอฟ ทางลุงเพิ่นละเซ
อืมอืมอืม
เซานี่แบบว่า ทางอ้ายพ่อน่ะนะ
อืมอืมอืม
เพิ่นเป็นอ้ายของพ่อนี่
โดยโดย
แล้วเพิ่นเอาไปหาเงินหาคำ
อืมอืม
แล้วเพิ่นเยะได้เฮือนนี่ย้อน
ไปบาทนี่พี่น้องเลยเนาะ มาเปิดภาพอยู่พี่ได้เด้อบาทนี่พี่น้อง อยู่เฮือนน้องดำเพิ่นบาทนี่พี่น้องเลย โดย มาที่นี่กันเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็กำลังอันตีอัดทวดว่าซั่นเนาะพี่น้อง อ่า ก็ถือว่าอัดไปอัน หลายเติบแล้วเนาะพี่น้องอัดทวนเฮือนน้องดำว่าซั่นพี่น้อง ทางหน้าอัดเรียบร้อยเนาะอันนี้ถือว่าทางอ้ายสร้างเพิ่นมาอัดอยู่อ่าขางบ้านบ้านพี่น้องเลย เอออันว่าอันนี้ก็มีแต่ลูกสร้างเบิดเนาะสร้างเฮือนเดียวกันเลยเนาะ อืมเงินนี่บ่ให้มันล่นมาทางใดแล้วเงินนี่เนาะ <laughs> เออโดยโดย บอกละเฮ็ดเป็นบ่หำตัวกะ บ่เป็นมีแต่ซอยเพิ่นจับไปซื้อติ เออซอยยืนซอยหยังเนาะ อืม กะมาแล้วบ่ไอ้สร้างบ่นี่
เออด้านนี้แล้วอยู่เนาะ
โอ้
ด้านตัวนั้นแล้วมันอยู่ด้านไหนมันเอายังไม่ได้ตีอันนี้ไว้แล้วเอาไปที่นี่
อ๋อตัวได้นะ
เอาหน้าตาก็ได้
ทางหน้าบ่
ตีตัวนี้แล้ว โอ้แล้วเป็นมือคันที่แล้วทางนั้นกะ
เออ
สำเร็จคือว่าสำเร็จ
เออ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  คือว่าเนาะลูกหลานก็เป็นผู้ซอยเด็กหน่อยเนาะเฮ็ดหยังบ่ได้ได้เนาะ
ช่วยบ่ได้จับ
เออมีแต่ว่าช่วยยืนช่วยหยังแหละ
อืม
<laughs> เฮ็ดจักมือเลยนี่น่ะ
ตัวนี้น้ำพวกเฮ็ดเนี่ยพวกมุงแล้ว เมื่อวานนี้ก็ใส่อันลบเคาะลบข้าง
เออ เออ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 
มุงกระดนแล้วนะแผ่นมันบ่พอแล้วก็
แล้วก็
ได้จุ
เออ
มัดทวนง่า
เออ
เมื่อวานนี้มุงแล้วก็ ใส่นั่น
โอ้หลังกะสีเพิ่นมาให้ว่านนี่บ่หรือว่ามื้อใด
มือก้อนปูน
อืมหากแต่หากเอาขึ้นว่านนี่บ่
แม่น
เออ
หลายอย่าง
เออผู้เดียวเนาะ
เออสามต่อแล้วก็
อืม
เฮ็ด
โอ
ว่าเพิ่นว่า
้
ให้โจะก้อนก็ได้โจะน้ำเพิ่นนี่นะ
อ๋อ ว่าแล้วก็ไปตามงบแล้วเนาะ
แม่น
งบเฮามีแล้วก็ซื้อทรายซื้อแห่ซื้อปูนมาแล้วก็ช่างโบกแม่นบ่
แม่น
เออ
มีแต่ โอ้ เพิ่นว่า สิเท ขึ้นแล้วก็เข้าบาน
โอ้เทพื้นน่ะเข้าบานประตูเลยบ่
แม่น
อืม
ต่อไปแล้วก็ เมนซาบที่เพิ่นว่า
โอ้ป้าได้ก็ไปตามขั้นตอนนะเนาะไอ้เนาะ
แม่น
ขั้นตอนเฮาก็ไปที่เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ยก็สิเฮ็ดไว้หลายก็บ่ได้ <laughs> ผู้เดียวว่าซั่นซะ อืมอืม
ดีทางประมาณเพิ่น
เออ
ช่วยเหลือ
ทั้งทั้งหน้าก็อัดถือว่าอัดได้แค่ซ้ำนั้นเนาะ ทั้งหน้าทวนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อัด หากแต่ว่าเราขึ้นอีกที่เนาะทั้งนั้นเนาะพอแค่นั้นแม่นบ่
อะไร
ทั้งหน้าทวนน่ะ
ข้างหน้า
แม่น
บาทเด็ด
ยังสิเอาขึ้นอีกอยู่บ่หรือว่าพอสำนั้น
เบิดเบิดเท่านั้นแหละทั้งไร
เบิดเท่านั้นแม่นบ่
อ่า
เราก็ปล่อยมันเป็นช่องลมในเล็กหน่อยเนาะ
แม่น
ปล่อยอากาศว่าซั่น
คันว่าคูณ คันว่ามีงบประมาณแบบว่าเอาเอาใส่ใส่รถพยานนะมันก็ ตกชุดนี้เลยมันติดเลย
โอ้บ่ได้ก็เพื่อแพร่หลานเนาะ
แม่น
เฮ็ดเพื่ออนาคตข้างหน้าว่าซั่นซะ อืม
ก็เป็นไรเต็มมันประมาณมันก็ อย่างอีกอย่างอีกแทนหมดแล้ว
<laughs> เออ
เลยพังเบิ้ง อันนี้เอามันเรือแล้วก็ จังเติมขึ้น
อืมหักสิเดืออยู่ติเนาะคือสิพ่ออยู่มั้งเนาะไม้แป้นอัดลมนี่เนาะ
เอาไล่ใส่ละเด้ มันสิเรือเนาะ
อืม แทกใส่เลยเนาะ
แม่น
โดยโดยเอาสาพี่น้องเอ้ย
ของของทางหน้าแล้วมันก็เจ็ดแผ่นไล่เจ็ดแผ่น
เออ เออ พากันกินข้าวหรือบ่ลูก ยัง
มึงกินแล้วมึงนะ
<laughs> แล้วยังกินพากันกินกับยังตอนเที่ยงนี่เหรอ
โอ้
ยังบ่ฮู้แม่ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินไว้ให้บ่ เออ
แล้วก็บนร้านค้าตลาดบ้านเฮา
โอ้ต้องเข้าไปห้านค้าเนาะ
ช่วงแรกนั่นนี่แห้งละ
เออ โอ้ต้องเอาน็อตจับเนาะ
อืม
เขาคิดว่าเล็กตะปูตอกใช่ด้วยได้
แม่น
เล็กตะปูตอกบ่ได้มันแตกเนาะ
แต่อันนี้นี่ก็ยังว่าแตกนะ
เออ
ว่า มันนั่นเนาะ นั่นหลายล่ะ
คาดว่าใส่สว่านซี่เอาก็ยังแตกแม่นบ่
อืม
ถือว่างานละเอียดเนาะพี่น้องตีอันอัดเพลานนี่
อ่ามันเป็นแบบ เสื้อลายิบซ้ำนี่
เออมันพ่อยบ่ไอ้
ปูน เออคันยก ยกบ่ถึงจังหวะมันก็หักแป๊กเลยเด้
อืม
บ่แม่น แบบ เสื้อเสื้อลา เขาว่ามันเป็นแบบอย่างหัน
อืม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 
แบบนึง
เขาแบบยางมันแบบชีนั่นฮักเนาะนี่มันเป็นค่ายแบบปูนแม่นบ่
เออ นอนฮักแบบเสื้อลา พวกยางไม่เสื้อลาสิ
เออ โดยโดย มาสักพี่น้องเอ้ย
อันนี้เสื้อลา
ให้ทางอ้ายไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน
ยิบซ้ำ
เดี๋ยวเฮ็ด อืมเพิ่นเฮ็ดนี่แหละแล้วก็สิลงมากินข้าวเที่ยงบัดนี้พี่น้องเลย <laughs> โดยแต่ว่าคักงามบัดนี้พี่น้องเพื่อนน้องดำเพิ่นบัดนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นทั้งหลังบ้านพี่น้องเอ้ยเป็นทั้งหลังบ้านทำ มีเงินมีอย่างอนาคตข้างหน้าก็อาจจะได้ต่อเฮือนครัวเนาะพี่น้องเอ้ย โดย อ้าโธ่เบิ่ง ทางเจ้าของเฮือนเพิ่นจะเฮ็ดไปสั่งอยู่งบๆอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าโตปลูกผักปลูกหญ้าอีกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยป้าโต ผักเพลอคือมางามแท้นี่ ผักหอม
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี อืมเสียหญ้าปลูกไม้บ่
โดย
เออ
ปลูกดอกไม้
สิปลูกดอกไม้ อืม
หวานดอกอ่าหวานต้นได้เลย
เอาเจ้าบ้านคือออกบอกข่อยบ้านคือบ่ออก ข่อยบ้านคือบ่ออกนะเฮือนข่อยนะ
จักแล้ว
เออ ข่อยบ้านบ่ออกแล้วต้นดอกเราเฮืองบ่
โดย
เออ
ก็เอามือน้ำมือน้ำเฮาปลูกก็ได้
อืมอืมผักก็งามดีเนาะผู้ ลกไปขายอยู่บ่นะ
โดย
ขายอยู่ติ
โดยลูกเราก็ปลูกใหม่
ลกแล้วก็ปลูกใหม่
โดย
อืม ตะกี้สวนแล้วกว้างกว่านี้พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังให้แล้วก็เลย จ้อนสวนเขาแน่ว่าซั่นเนาะ
โดย
อืม ใช่เอาหยังจิ้มนะ มันก็เข้าอยู่บ่
เอ้า
เข้าอยู่ติ
เฮาก็เซมเฮาได้
เข้าก็เสียมอีก
โดยเฮามันเป็นแบบคือมีดนี่เด้
อืม ซื้อมาแต่ใส่
เก็บเอา
เก็บเอา เออผู้ใด
เก็บเก็บแต่ใบอันนี้แล้วก็พอเอ็ด <laughs> นี่ซื้อ
เออโอ้ผู้ใดเฮ็ดเฮียเนาะ ก็เดี๋ยวว่าถ้าเป็นมันนี่ข่อยคิดว่าซื้อมาแต่ไทยผู้ใดตะกี้
<laughs>
อืม
ไปขายผักตอนเช้าแล้วก็ ไปกลางทางแล้วก็
อืม
ตอนไปก็เห็นตอนกลับก็ยังเห็นอยู่แล้วก็เก็บเอาซิ
ไปเก็บมาซะ
โดย
แล้วมีประโยชน์ยอดเนาะ <laughs> อืมกินข้าวแล้วเจ้าน่ะ
เห็นแล้ว
ได้ยังกินน่ะ
โอ้เอ็น
ขอเอ็นซื้อมาจากตลาดบ่
โดย
อืม แบบพักนี่ลกไปขายเบิดแต่กระปลูกใหม่เรื่อยๆนั่นน่ะเนาะ
โดย
แบบปลูกซ้อนแมันบ่ เอ้ยเนาะ
ไว้พอได้อยู่ได้กิน
อืม โอ้เป็นเป็นนี่ได้ทั้งเฮือนทั้งซาน มาเพิ่มเติมอีกแล้วบ่มีอย่างไรมาเพิ่มเติมมานี่
โดยกะวันนั้นบ่าวแซนเพิ่นซื้อสังอัน แผ่น โซล่า
อืม
มาสี่แผ่น
มันบ่พอบ่ด้วยเลย
โดยสอง
แผ่นสระบ่พอ
โดย
อืมเดี๋ยวนี้ชื่อเพิ่นเพิ่นได้ข่าวมาอีกแล้วบ่
ช่วงนี้เพิ่น ยังไม่ได้เข้ามา
เออ
ยังพูดไปวิเพิ่นบอก
เออเออแบบโดนๆแล้วข่าวมาทีหนึ่งถ้าเครื่องยังบ่พอแล้วก็สั่งเข้ามาเนาะ
โดย โดยโดย
อืม อ่าหากแต่ว่าอันเพิ่นอัดทวนนี่หากอัดแล้วแต่ทั้งหน้าแม่นบ่
โดย
ทั้งข้างสองข้างนี่เพิ่นก็หาก็เริ่มเนาะ
โดย
อืม อืมอืมอืม เพราะว่ารุ่นก่อนนั่นเพิ่นก็ รอเครื่องรอหยังแม่นบ่
โดยเพิ่นก็เอ็ดท่าแบบ เอ็ดเรื่อยๆนั่นนะฮะสร้างผู้เดียวเนาะมันก็
อืม
เพิ่นก็นั่น
ช่างผู้เดียวเนาะมันดดอยากช้าเนาะ
โดย โดยก็คอยเอ็ดไป
เออเออ อ่าคือฮอนแดดทางดำไปนั่งคุยกันอยู่โฮมเพื่อนพุ่นนะปะ
ไป
ว่าแรกก็ฮอนแดดได้ได้ข่อยบัดนี่ <laughs> เออเนาะ
กำลังหมันเด้
เออกำลังมันบ่ อ้าเพิ่นกำลังมันกับอันงานอันดกหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป
มันได้จิ้มแล้วก็มูน
อืมจิ้มแล้วก็ม่วนมันไปเรื่อยๆเนาะ ไปไปนั่งอยู่เงาเพื่อนพุ่น อืม หาขางนี่นี่ย่างเนาะนางเนาะ
โดย
ขางนี่ก็ย่างมาฉันพี่น้องให้แต่ทางหน้านี่แหละเรียบร้อย
นี่นะคะตั้งอยู่นั่ง
เออ โอ้นางไปแล้วนะนี่มามา นางนะทำซานะก้นคือก้นเนี่ย นี่
เขาบอกไม่เอาไม่ก่อน
พอแล้วสำนิกะ
ไม่เลย
อืม อ๋อเดี๋ยวเราเข้ามาก็คือว่าเดี๋ยวเนาะเราก็สิมาเอาเครื่องมาส่งแล้วเราก็ไปเวียกทางใหม่ ว่าเรากับคนผู้เดียวแม่นบ่
โดย
อืมให้แต่งบทั้งผู้ใหญ่นี่ยังไม่มีไผมาเพิ่มเติม
โดย พระอาจารย์กับ
อืม อืมอืม
อาจารย์เอกเพิ่น
อืม บัดนี้เทพื้นเนี่ยมันเป็นมือได้บัดนี้
ถ้าพังเบิ่งเพิ่นแล้วอันนี้นี่แหละ
เออ เอาพวกปูนพวกหยังก็ย่างหมดหรือว่าเบิดแล้ว
ยังยังไม่ได้
ปูนเนี่ยยังบ่ได้ไล่ อันปูนที่ว่าเพิ่นเอามาก่อมาอย่างนี้หมดแล้ว
โดยยังสอบหนึ่ง
เออ
ยังย่างละสอบ
เขาว่าได้เทเขาว่าสิเทพื้นเทหยังก็ต้องได้สร้างปูนทางหยังมาแม่นบ่
โดย
หากแต่ว่าพวกแห่พวกทรายนี่เขาว่าเทพื้นก็ถือว่ากะว่าได้อยู่ซำนี้เนาะ
ถ้าสร้างเป็นมายันมีพอ
อืมเทพื้นน่ะบ่พอว่าซำนี้
ได้ยินแต่ทางสร้างเพิ่นเว้าเฮาก็
อ๋อ
ว่าตามเพิ่นเพราะเฮาก็มีฮู้นั่นนะ
เออ ว่าตามเพิ่นเนาะ
โดย
อืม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 คือว่าแล้วเขาเทพื้นมันก็สิเปลืองแห่เปลืองทรายเนาะ
โดย
เพราะเราก็ต้องเทหนาขึ้นนะนะพี่น้องเอ้ย อืมมีคนมาดิ่นมาอย่างนํอยู่บ่
แต่ช่วงนี้ก็ยังมีหลังจากเขาเบาแซนเขาเบาสลีเข้ามาก็ยังไม่มี
อืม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  ว่าเป็นอย่างดอกเนาะก็ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย
โดย
บางคนก็ว่าคักอยู่ว่าเฮือนน้องลำว่างามว่าซั่น อ่าหากแต่ว่าบ่อนบ่อนตัวเฮือนนี่มันสิเป็นเสาเก่าเนาะนางเนาะ
โดยแม่น
เสาเก่าว่าเพิ่นขุดแต่เพิ่นเสียนเที่ยงให้มันเที่ยงอีหยังให้ซื่อนะพี่น้องเอ้ย
โดย
หากแต่ทางหน้านี่สิเป็นเสาไม้ว่าซั่นพี่น้องบ่อนเกาะกระเทิบอีหยังขึ้น
โดย
อืมหากแต่มี เอฟ ซี เพิ่นว่าเอวนี่คือเอาต่ำแต่ว่าตั้งอยากได้ต่ำบ่
โดย
เออ
ทางพระอาจารย์เพิ่นว่าเอาต่ำ
อืม
แล้วก็หาใจก็
อยากได้
อยู่ได้ต่ำแน่
เออในใจก็อยากได้ต่ำแน่
โดย ก็สาธุดีใจเห็นแล้วก็
เออ <laughs> เออเพราะว่าเพิ่นว่าแอวมันต่ำนี่สมมติว่าที่เฮาบ่สูงอีหยังซี่นะบัดฝนตกเดี๋ยวเพิ่นย้านแบบว่ามันเปื้อนหรือว่ามันน้ำกระเด็นอีหยังซี่นะ
โดย
เอฟ ซี เพิ่นก็ถามด้วยความเป็นห่วง
โดยแม่นแหละ
เออเนาะ
โดย
เพิ่นเฮ็ดเฮือนบางคนนี่เฮือนชายบุญแต่ละคนแต่ละคนเพิ่นไปเฮ็ดให้สิเป็นเฮือนแอวสูงเด้
โดย
มันมาเห็นเฮือนน้องดำคือต่ำแท้เพิ่นว่าหั่นนะ <laughs> อืมประมาณอ่าดินบล็อกนี่ประมาณก้อนหนึ่งเนาะนางเนาะ
โดยแล้วก็เศร้าแน่เพิ่นเอ็ดเสื้อเศร้าแน่
อัน เออเพราะว่าเสาเฮือนเฮาก็ต่ำแม่นบ่
โดย
อื
เพราะว่าคันเอาแอวสูงแล้วย่านทางเทิงมันสิเป็นแบบว่ามัน
ม มามันต่ำ
โดย
สูงดุ่มบัดตั้งเทิงต่ำเนาะ
โดยเพิ่นเห็นเศร้าแน่
โอ้บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เห็นเสาเฮือนเฮาต่ำเฮาก็เลยเอาแอวเฮือนต่ำ
โดย
ไปตามเสาพ่อแม่พี่น้องเลย
โดยคันแอวสูงเพิ่นย่านแบบว่า
อืม
เราต้องอันนั้นขึ้น สูงนั่นนี่
อืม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 ได้ เอฟ ซี ผู้ผู้บางคนเนาะผู้บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจหั้นนะว่า
โดย
อ่าเฮือนน้องดำคืออ่าแอวต่ำกว่าเฮือนคนอื่นหั้นนะที่ว่าสายบุญเคยไปช่วยเหลือมาเพิ่นว่าหั้นนะ
โดย โดยโดย
ตั้งแต่ว่าเห็นเฮือนสายบุญก่อโตขึ้นมาอีหยังซี่นะมันก็หลายเฮือนเนาะที่ว่าเห็นมันแอวสูงเนาะ เฮือนน้องดำแอวต่ำเพิ่นว่า อืมปัญหาก็คือน้ำเสาเนาะ เสาเฮือนเฮาต่ำว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเสาเก่าคือเพิ่นเห็นนั่นแหละเสาเด้ป่าอันนั่นเสาเพิ่น
เออ เออเสามันก็อยู่คุ้งประมาณบ่อนคือเฮือนหั่นเนาะ
โดยวางอันไม้เพิ่นกาด
เออเออเออแล้วก็ ลงมานี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเด้
โดย
มันก็บ่ได้สูงจักเม็ดก่อนนะ
เสาสามเมตรบ่
ฮะ
เสาสามเมตร
สาวสาม
สามเมตร
สามเมตร
โดย
เออปกตินี่เพิ่นเฮ็ดเฮือนนี่สิเอาสามเมตรห้าสิบเนาะ
แม่นสามเมตรห้าสิบขึ้นไป
คำว่าอย่าง อย่างสูงเนาะ
โดย
อืมเขาพูดอีกได้สูงกว่าหันก็สร้างเอาอีกต่างหากแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าสี่เมตรเนาะ
สี่เมตรพู้นแหละ โดย
อืม อืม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 อันนี้บัดสามเมตรถ้วนบ่
โดย
อืม
เสาตะกี้เสาอันแต่เกียเลียรอตั้งแต่อายุเขายังน้อย
อืม บ่แล้วก็คือเสาเฮือนเจ้าอันนี้นะก็เพิ่นสิสร้างสามเมตรนั่น ครั้งแรกนะเจ้าว่าสิเฮ็ดเฮือนสองชั้นบ่
ทางเขาพ่อเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดเรือนสองชั้น
อืม
แล้วบัดนี้นั่นทางลุงเพิ่นละเซ
อืมอืมอืม
เสานี่แบบว่า ทางอ้ายพ่อน่ะนะ
อืมอืมอืม
เพิ่นเป็นอ้ายของพ่อนี่
โดยโดย
แล้วเพิ่นเอาไปหาเงินหาคำ
อืมอืม
แล้วเพิ่นเยได้เฮือนให้น้องอยู่
อืม
แล้วว่าเฮ้ยซื้อเสา พอได้แต่ซื้อเสาแล้วก็ คือเว้าแล้วเฒ่าพ่อเพิ่นนี่ก็หนังสือเพิ่นก็มีเป็นแล้วก็ความรู้ก็มีหลายเนาะ
อืมอืม อืมอืมอืม
บัดนี้หาต้นหาโตเพิ่นก็มีสมบูรณ์น่ะนะ
อืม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 
แล้วก็บัดนี้ทางนั้นลุงแล้วไปเพิ่นไปหาเงินแล้วเพิ่นได้แล้วเพิ่นเออซื้อเสาอ่ะ
อื
ว่าอยู่เฮือตั้งเหินนั่นแล้วบ่แล้วแล้ว
ม
เพิ่นละเซเลยเพิ่นละตาย
อ๋อว่าแรกกับสาวเฮือนเจ้านี่ ลุงเจ้าเนาะอ้ายของพ่อเจ้าเป็นบ่เพิ่นไปหาเงินในซื้อสาวว่าสิมาให้เฮือนให้น้อง
โด โด
อืมแต่ตอนนี้เพิ่นเสียแล้วแม่นบ่
อ้ายของพ่อ โดยเพิ่นเซตั้งแต่เริ่มซื้อเสาแล้วก็เพิ่นก็ เซ แล้วก็แล้วเลยทางพ่อก็
อืม โอ้ย คันคอพี่น้องเอ้ย
โดยคือเพิ่นเห็นนั่นแหละ ทางพ่อก็เป็นออดๆแอดๆแต่เริ่มมานั่นนะ
อื ม อืมเอาลุงเจ้าเสียชีวิตด้วยโรคหยังน่ะ
ตับ ได้ยินเพิ่นว่าตับ
โอ้เป็นโรคตับบ่ตับแข็งเนาะ
โดย ตั้งแต่
อืม
น้องผู้ข้านี่ยังน้อยพู้น
อืม แต่เจ้ายังน้อยเนาะ
โดย
อืมแต่วันนี้หลังจากที่ว่าลุงเสียแล้วก็สาวเฮือนนี่ก็บ่ได้ อ่าคืบหน้าไปใช้เลยก็คือตั้งอยู่
โดย
บ่ได้เฮ็ดไปเลย
โดย
อ๋ออืมอืมอืม
แล้วก็เอ้ยน้องของพ่อก็มีที่เหลือได้มีแต่ลุงผู้เดียวนั่นแบบ พ่อแม่เดียวกันนะ
อืม อืมอืมอืม
บัดนี้แล้วเพิ่นเซก็แล้วเลย
อ๋อ
ทางพ่อทางแม่ก็พอได้แต่หาก็พอได้แต่อยู่พอได้แต่ซื้อน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่น
อืมอืมอืม เออบ่ถึงขั้นว่าสิมาซอยเฮือนเฮ็ดซ่านได้เป็นนางเนาะ ต่างคนก็หาเลี้ยงครอบครัวตนเองมาสั่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เซแล้วก็แล้วเลย
อืมอืมเพิ่นเสียก็ถือว่าหลายปีแล้วที่นี่เนาะ
โดยตั้งแต่เราอายุปีหนึ่ง
อืม
ได้ปีเดียวก็มีเห็นหน้าลุงนะ
คือเจ้านี่บ่ได้จื้อเลยแม่นบ่ว่าลุงหน้าตาเป็นแบบใด
โดยมีชื่อ
ได้ยินแต่พอว่าให้ฟัง
โดย
อ๋อ
มีแต่ใบหูเพิ่น
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอื
เห็นแต่ใบหู
ม หากแต่ว่าเฮือนนี่เขาว่าลุงยังมีชีวิตอยู่ก็คือเพิ่นนั่นสิเฮ็ดเฮือนสองชั้นให้ทางน้องเพิ่นอยู่เนาะ แล้วบัดนี้หลังจากที่ว่าได้เสามาตั้งเสาอย่างเรียบร้อยแล้วบัดลุงบัดเสียชีวิตเนาะ
โดย
อ๋อแล้วทีนี้เฮือนน้องดำก็เลยแบบว่ากลายเป็นอ่าเสาตั้งไว้หลายฟ้าหลายปีว่าซั่นพี่น้อง
โดย
หากแต่ตอนนี้ก็คือว่า <coughs> ได้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยก็เลย ปัญหาที่ว่าเฮ็ดแอลเฮือนต่ำก็คือแบบนี้แหละ
โดย
เนาะปัญหาที่ว่าเอาเฮือนมาจากเฮือนสองสั้น ก็สิสร้างสามเมตรนี่เพราะว่าเฮาสิมีเสาไม้ต่อขึ้นอีกได้แม่นบ่
โดย
อ๋อมันก็เลยทำให้เสาตัวข้างล่างน่ะต่ำ
โดย
เนาะพี่น้อง ถ้าว่าคิดว่าเสียเฮือนนี่ล่ะเฮาอาจสิสร้างเสายาวเนาะ อืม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 
แต่กี้เพิ่นเพิ่นเน้นสองชั้นเนาะแต่กี้
แม่นแม่นข้าวตะกี้คนสิมักเฮ็ดเฮือนสองชั้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เดี๋ยวนี้มันก็ไปตามยุคตามสมัยเนาะนางเนาะ <laughs> เฮ็ดเฮือนลีลาว่าซั่นพี่น้อง
โดย
อืม หากเฮือนต่ำนี่ก็อ่าซาตะกี้ก็บ่ได้ค่อยมีได้ทรงโมเดิร์นนี่เนาะมันหาก็มีบางสองสามปีขึ้นหลังนี่แม่นบ่
โดย
ค่ะพวกช่อง YouTube มาหรือว่าสายบุญมาเนี่ยเนาะ
โดย
ก็เลยมีทรงอ่า โมเดิร์นมาซั่นพี่น้อง
โมเดิร์น
บ้านเฮาเอิ้นทรงหมาฮอนเด้เนาะ
โดย คันเว้าแต่กี้นี่คันเพิ่นว่าส่งมาฮ้อนส่งมาฮ้อนนี่
<laughs> อ่า
มิว
บ่ฮู้
มิว <laughs> เดี๋ยวนี้เซอะ
เนี่ย ฮู้แล้วบ่บัดนี้
โดย
เข้าใจแล้วแม่นบ่
<laughs> โดย
อ๋อตะกี้เพิ่นเอิ้นทรงหมาฮอนนั่นก็คิดว่ามานะฮอน <laughs> อ้าวพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังหรอกวะอันนี้ก็คือว่าเพิ่นเอิ้นทรงโมเดิร์นว่าซั่นพี่น้องพู้ เดี๋ยวนี้คนเริ่มฮิตทรงโมเดิร์นแล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็สิประหยัดอ่าไม้เนาะ ไม้ตอกก็สิบ่หลายแล้วก็งบเฮาก็สิบ่เปลืองหลายแน่ว่าซั่นพี่น้อง มันก็สิผ่อนเบาลงมานี่ อืมหากแต่ว่าคำเฮ็ดเฮือนแบบนั้นน่ะเปลืองไม้แม่นบ่
โดยเพิ่น
เออเฮ็ดเฮือนแบบนั้นเปลืองไม้เพราะว่ามันมันต้องใช้อ่า แบบอีหยัง เพิ่นเอิ้นนะ
คือบ่
คืออีหยังมันนะแล้วก็ <coughs> รูปทรงมันนั่นแหละเนาะ
โดย
รูปทรงมันสิเป็นแบบนั้นมันสิเปลืองไม้ว่าซั่นพี่น้อง หากแต่ว่าทรงโมเดิร์นนี่ไม้ก็สิประหยัดมันก็สิประหยัดงบเฮาอีกเนาะ
โดย
เฮาก็สิเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นได้นะพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามก็ถือว่าคืบหน้าไปเนาะเฮือนเจ้าก็เนาะบัดเนาะ
ก็ดีใจค่ะ
<laughs> ดีใจว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มีแต่ว่าพังเบิ่งเนาะคำว่ามื้อใดเทเฮือนเทหยังกะพู้นแหละ พังเบิ่งปูนแม่นบ่ ตอนนี้ปูนเทพื้นยังบ่มีเนาะ
โดยถ้าถ้ารุ่น
อืม อืม
ถ้ารุ่น
ถ้าดูดเบิ่งเนาะว่าสิมีงบเข้ามาเพิ่มเติมบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าทั้งเฮือนน้องเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดอยากซอยสมทบก็สามารถซอยเข้ามาได้ทั้งปูนทั้งหยังว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ายังขาดหลายอย่างอยู่แม่นบ่ บานประตูได้ซะได้แล้ว
ยัง
ยังบ่
โดย
โอ้เฮาแต่เพิ่นมาแจ้งไว้แล้วบ่หรือว่ายัง
ก็ทางบ่าวแซนว่าถ้าสร้างเพิ่นแล้วแล้วจั่ง ว่ากันจั่งลุ้นลุ้นเบิ่งว่า
อ๋อจังมาถามเบิ่งอีกทีหนึงเนาะ
โดย
โอ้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 
จั่งรอลุ้นเพิ่นว่าลุ้นลุ้นต่อไป
เออเออ เฮา เฮาจึงได้รุ่นเนาะมันจัง
โดย
นั่นเนาะคำว่าเฮาเว้ามาโลดมันบัดบ่รุ่นได้แม่นบ่มีแต่ว่า เบิ่งเฮือนน้องดำนี่สิได้บ่หรือบ่ได้ต้องรุ่นไปเรื่อยๆ
เขาว่าบ่าวแซนก็ว่าลุ้นฟังไปว่า
อ่า
สิไปฮอดขั้นเลยนั่นนะ
เออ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 
เราก็ ก็เลยมีฮู้คำตอบ
ยังบ่ฮู้คำตอบเนาะมีแต่ว่า
โดยก็ภาวนาว่าสาธุขอให้แล้วขอให้ได้
อื ม <laughs> ได้อยู่ดอกเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ซำนี้แล้วก็ถือว่าได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โดยส่ำนี้ก็ดีใจ
อ่า มันมีจักใบล่ะประตูมึงเยี่ยมจักปองนะนะ หืม
หก
เฉพาะประตูปองเยี่ยมได้บ่ได้ไล่ประตูใหญ่ได้
แม่นอันนี้ปองเอ็มนี่แบบนี้นะหกอันเพราะว่าทางนั้นสองนี่สองแล้วก็อันนั้นหนึ่งอันนั้นหนึ่ง
เออ อืมเขาเป็นบานกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วเนาะมัน
สิบสอง
สิบสองอันเนาะมันมันมีหกหกบงแมันบ่
โน่
เออถ้าถ้ามันเป็นบานก็สิบสอง
สิบสองใบ
อืมแล้วรวมทั้งประตูใหญ่ก็สิบโอ้ประตูใหญ่มันก็มีตัวน้อยอีกสองแมันบ่
สาม
สามบ่เพราะว่ามีสองห้องเนาะ
โน่
แล้วก็ประตูใหญ่อีกก็สองบานอืมต้องใช้สองใบ
โน่
อืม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 ประตูใหญ่เขาว่าตั้งตั้งเนี่ยเพิ่นเจ้าสิไขเขาทางในหรือทางนอกไขประตูนะ
เพิ่นตั้งแล้วล่ะไข่ออกข้างนอก
เอาสิไขประตูออกทางนอก
โน่
อื
เพราะว่าทางสร้างเพิ่นตั้งแล้วเฮาก็เพิ่นตั้งแล้วเลยก็
ม เออ
ด้วยความที่ว่าดีใจแล้วก็เฮาก็มีหมู่นั่นนะ
อืมอืมเพราะว่าเขาตั้งวงวงกบเดี๋ยวเนาะเขาต้องได้
โดย
หันประตูออกทางนอกเขาก็เลยสิได้ไขดึงบานมันออกมาทางนอกก็สิสะดวกสบายแบบนึงเนาะ
โดย โดย
อืมอืมอืมอ่าพี่น้อยป้าซาโอเคเนาะมีแต่ว่ามาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็เห็นคืบหน้าไปได้ก็ดีใจน้ำเด้อนางเด้อ
เออ
โดย
สาธุและเฮามาลิ้นนำเฮาระว่างๆมานะ
เอ อว่างๆก็แวะมาดินแหละพี่น้อยแวะเวียนมาจอบมาอย่างเฮดะเนาะว่าไปฮอดไสแล้วคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะ
โดย โดย
ใกล้สิแล้วหรือบ่หรือว่าใดพี่น้องเอ้ยก็อีกบ่เฮิงก็คือสิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเนาะยังก็ว่าสร้างหลายคนนี่ก็คือสิแล้วไว้แม่นบ่อันนี้สร้างผู้เดียวแล้วก็คอยเฮ็ดคอยไปเนาะ
เพิ่นก็ว่าแล้วเพิ่นก็เอ็ดอยู่ซุมื้อแต่ก็ดีเนาะจับนั้นขวานี้จับนี้ขวานั้น
อืม อืมอืม แม่นแม่นต้องคอยไปคอยมาโดยโดยภาษาเอื้อสิได้กลับปะแล้วซั่นเนาะโดยสบายดีเด้อน้องดำเด้อดีใจนำเนาะ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะบัดนี้พี่น้อยเนาะมาจบคลิปอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนน้องดำบัดนี้พี่น้อยก็ถือว่าเพิ่นก็อัดทวนหน้าบ้านแบบที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องไม่พอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีบัดสุขุทุกคนเด้อ